สวัสดีครับ NIKOM on the road นะครับ วันนี้ผมจะพาเดินทางในเส้นทาง สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ศกสามศูนย์ห้าหนึ่ง ระหว่างศรีสะเกษอุทุมพรพิสัยนะครับ เป็นทางนี่ข้างหลังเราคือทางตัดใหม่นะครับ ที่มาจากในตัวเมืองศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้า ไปที่ทางหลวงชนบทหมายเลข ศกสามศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางด้วยกันนะครับ แยกนี้ก็ ข้างขวาเราขวามือเราคือไปทางแยกพืชสวนนะครับ เพื่อจะตัดเข้าสองสองหก ข้างหน้าเราคือทางเลี่ยงเมืองศรีสะเกษนะครับ นี่ก็ไปเลี่ยงเมืองขุขันธ์เลี่ยงเมืองกันทารักษ์นะครับเดี๋ยวก็ไปอุบลนะครับ ด้านซ้ายนะครับ เราจะวิ่งเส้นทาง สามศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ทางหลวงชนบทเพื่อจะเข้าไปทางลัด อุทุมพรพิสัยนะครับครับโอ้หมูหมูทอดสิบบาทโอ้มีหอมกระเทียมขายนะ มาขายด้วยนะครับหอมบ้านๆเลยหอมใหม่ เราดูเส้นทางไปด้วยกันนะครับ นี่ก็มีโอกาสได้มา ผ่านมาเส้นนี้นะครับ ก็ถือโอกาสรีวิว ก็ถือว่าเป็นทางหลักอีกเส้นหนึ่งนะครับ มาจากอุทุมพรพิสัยเพื่อเข้าเมืองศรีสะเกษนะครับ อยู่ตรงที่ใต้ของสองสองหกนะครับ เส้นนี้ หลายคนก็บ้านไหนบ้างก็เดี๋ยวเราลองไปชมด้วยกันนะครับ ถนนเรียบดีนะครับท่านผู้ชม เราไม่ได้จับไมค์มาเมื่อกี้นะครับ แต่ว่า ผมอาจจะตัดเข้าเส้นทางเข้าหมู่บ้านก่อนนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่ถึงอุทุมพรเลยเพราะว่ามันอ้อมนะครับ ทางบ้านผมนี่มีป้ายบอกแล้วนะครับ อุทุมพร สิบหกกิโลอุ้ยก็ไม่ไกลนะ บ้านขยูง เมื่อกี้อุทุมพรไปทางไหนอะ เมื่อกี้ป้ายบอกขวาปะ เออ ทางคดเคี้ยวดีเหมือนกันนะครับ ทางโค้ง ขาตั้งกล้องไม่มีนะครับ วันนี้มาแบบมือเลยถือเลย มือกล้องของผม บ้านขยูงบ้านแค่ นะครับผมดูตามหลักกิโลนะครับเดี๋ยวดูดูป้ายข้างหน้า ขับมาก็ยังงงๆเพราะว่าไม่ค่อยได้มานะครับหลายปีแล้วครับนี่ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วที่ไม่ได้มาเส้นนี้นะครับ บ้านบุง บ้านปะแหละบ้านปะละ นะครับ เฮ้ยมาผิดทางวะ อ่าเราเข้าเขตอุทุมพรพิสัย ถนนดีมากนะครับท่านผู้ชม แปดโมงนะครับโอ้มีชาวบ้านมาตัดหญ้าตัดข้าวนะครับหญ้าเยอะ ตัดข้าวคล้ายๆกันนะครับ การทำงาน ในการดูแลรักษาข้าว โอ้นี่ปลูกกล้วยเยอะคลิปนี้ ฝนพอๆกันนะครับ เขตเมือง กูไม่มีรถสักคันเลย วิ่งมาประมาณสองกิโลเมตรนี่ครับ เราจะผ่านบ้านขยูงนะครับข้างหน้าครับ เพื่อนก็ครั้งแรกนะครับที่เคยไม่เคยมานะครับไม่เคยมาเลยแหละเส้นนี้ก็ถือว่า เลาะมา
ไม่ค่อยมี
เออบ้านขยูงนะครับนี่บ้านขยูง
ถูกทางอยู่ใช่ไหม
ถูกทาง ถ้าเข้าอุทุมพรมือกล้องถามว่าถูกทางอยู่ใช่ไหม <laughs> โอ้นี่ร้านอาหารมั้งนี่โอ้นี่ท่านแหล่งท่องเที่ยวนะนี่ โอ้เราไม่เคยมานะครับ
ร้านกาแฟป่ะ
เปิดนะครับนี่ถือว่าเปิดอยู่แขวนป้ายร้านกาแฟ
เออกาแฟจริง
กาแฟนะครับที่บ้านขยูง สินค้าเบ็ดเตล็ดโอ้บ้านขยูงเจริญ บ้านขยูงครับมีแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวอ๋อมีร้านกาแฟใหญ่เลย ช่วงทางเข้าหมู่บ้านก็จะไหลทางก็จะแคบนิดนึงนะครับเราก็ค่อยๆเลาะไป ต่อไปเราจะไปโอ้ยอุทุมพรพิสัยสิบสี่กิโลถูกทางอยู่ครับเพื่อน ตรงมาเลย ถูกทางอยู่นะครับ เห็นป้ายแล้วว่าหลักกิโลอุทุมพรสิบสี่กิโลนะครับ โอ้ต้น จำกาปูต้นนี้ ตรงนี้ข้างหน้าอีกต้นหนึ่งนะครับโน้มๆมาหาถนน
ถ่ายมาก็จบแล้ว ถ่ายมาตั้งนาน
ถ่ายมาตั้งนาน ขออภัยนะครับท่านผู้ชม
จบ
<laughs> มือกล้องบอกว่ากระจกลาย <laughs> คือรถเราลุยฝนไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ โอ้หญ้าเยอะมากเลยข้าว เนี่ยแดงๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันใส่ปุ๋ยไม่ได้
อืม เริ่มมีแสงพระอาทิตย์ส่องมาแล้ว
ตัดข้าวกันโอ้ยฝนเหมือนกันที่กับที่หมู่บ้านผมนะครับ ข้าวโซนนี้ก็หญ้าเยอะเหมือนกันนะครับ โอ้มันมันดูสงบดีขับรถในเส้นนี้นะครับ เรียบๆง่ายๆเหมือนกับมัน มันไม่ต้องเร่งรีบอะครับ รู้สึกว่ามันผ่อนคลายนะครับเส้นนี้แต่ว่าเวลาเร่งด่วนก็อาจจะยดเยอะ รถเยอะนะครับ ชั่วโมงเร่งด่วนก็อาจจะรถเยอะนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันค่อยๆขับไปเรื่อยๆดู อาจจะเป็นเส้นทางที่แปลกสำหรับผมนะครับ ก็เลยดูแบบเออดูเส้นทางไปด้วยแล้วก็ พูดคุยกับท่านผู้ชมไปด้วยนะครับ อันนี้บ้านแค่ บ้านป่าอาวนะครับนี่บ้านป่าอาวผมมีแฟนคลับอยู่นะครับ คอยเม้นดอกไม้ตอนเช้าทักทายตอนเช้าทุกวัน ป่าอาวเลี้ยวขวานะครับ เราตรงไปบ้านแค่นะครับ บ้านแค่นี่เป็นบ้านพรพรหมหรือเปล่าบ้านร้านเสริมสวยที่เคยไปถ่ายคลิปในอุทุมพรนะ แต่นี่เป็นบ้านปลาละอยู่นะครับ ใช่ไหมชื่อชื่อบ้านถูกไหม <laughs> อ่าถ้าถ้าพูดชื่อบ้านไม่ถูกต้องขออภัยนะครับบ้านแค่อีกสี่กิโลนะครับอันนี้บ้านน้ำท่วม
ไม่ค่อยคุ้น โอ้
บ้านน้ำท่วมนะครับชื่อ
ชื่อไม่ค่อยดีเลย
ชื่อหมู่บ้าน <laughs> ไม่ไม่มันอาจจะเป็นคนโบราณเขาตั้งมานะครับ
น้ำท่วม แสดงว่าเคยน้ำท่วมมา
อันนี้ เออบ้านห่อง ห่องก็คือหอ นี่บ้านห่องโอ้ติดกันนะครับชื่อหมู่บ้าน บ้านห่อง
ชื่อแปลกๆเนาะ
เรียกว่าเป็นครั้งที่สองที่ผมเดินเคยเดินทางมาเส้นนี้ก็ได้นะครับ ในชีวิตเลยนะครับ ต้องถ้าพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็คือ ผมก็อยากนำเสนอ ในเส้นทางที่ผมเดินทางผ่านนะครับ เพื่อท่านผู้ชมจะได้เห็นว่าเอออยู่บ้านไม่ได้กลับบ้านนานหลายเดือน เห็นความเปลี่ยนแปลงหรือว่าเห็น ฤดูกาลที่เปลี่ยนไปในช่วงนี้นะครับ ให้ ท่านผู้ชมที่กักตัวได้เปลี่ยนบรรยากาศได้ผ่อนคลายกับ สิ่งที่ผมนำเสนออยู่ด้วยนะครับผมข้างหน้าคือบ้านสปูบ้านครับ ตามป้ายนะครับ นี่คือโคกหนองนาแล้วนี่ ซ้ายมือเรา ใหม่ๆเลยปีนี้เลย
อืม
มีคลองไส้ไก่รอบเลย
คลองเต็ม
อืม โอ้ถนน
พวกหนองนามีเยอะขึ้นเรื่อยๆเนาะ
โล่งดี เป็นทางตัด เอ่อเป็นเส้นรองนะครับ เป็นทางหลวงชนบท ซึ่งเรียบ เข้าตัวอำเภอนะครับ จากอำเภออุทุมพรพิสัย ถึงศรีสะเกษแล้วก็ที่ผมมาจากศรีสะเกษเพื่อเข้าตัวอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ แต่ผมจะเลี้ยวเข้าอุทุมพรพิสัยนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับ เนี่ยบ้านแค่นะบ้านพรพรหม บ้านแค่อีกสองกิโลอุทุมพรสิบกิโลนะครับ พื้นที่ก็เรียบๆดี บ้านโนนโอ้หมู่บ้านเยอะแยะซึ่งเราไม่เคยได้คุ้นหูเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้เลาะมาก็ นึกภาพไม่ออกว่ามันชื่อบ้านอะไรนะ คือชื่อบ้านอะไรนะครับ เถียงนาน้อย
หาขาตั้งกล้อง
นี่คือบ้านแค่นะครับ เห็นชื่อป้ายแล้ว แต่เห็นชื่อบ้านแล้ว ไม่ใช่เห็นชื่อป้าย <laughs> บ้านแค่เออนี่บ้านพรพรหมนะ ช่วงนี้ก็ คงจะเงียบๆกันนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้สัญจรออกจากบ้านกัน ทางเข้าบ้านก็ต้องคดเคี้ยวแล้วก็ต้องคอยระมัดระวังนะครับ โอ้นี่วั
อยู่มุมสามเหลี่ยม
ตามเรียมโค้งวัดพอดี ค่อยๆเลาะไป
วัดบ้านแค่
วัดบ้านแค่บ้านแค่ก็เป็นบ้านจระเข้
อ๋อจระเข้เหรอ
ก็เป็น
อ๋อ
แค่นี้ก็คือจระเข้ไงภาษาอีสาน
แล้วก็
อืม โอ้เอาแบบแค่เลย
เพิ่งเห็นไงปกติไม่ค่อยเห็น
เอออันนี้โรงเรียนบ้านแค่นะครับ
เราใช้คำภาษา
อืม
จระ จระเข้
จระเข้บ้านแค่หรือว่ามันมีแค่แต่ก่อนผมก็ไม่แน่ใจนะครับต้องถามผู้เฒ่าผู้แก่ดู
ก็เลยเป็นแค่วะ
บ้านแค่
แปลกๆเพิ่งเคยเห็น
อืม
จระเข้นะวัด
แต่ก็เจริญกันคล้ายๆว่าเจริญเหมือนในเมืองกันหมดแล้วนะครับหมู่บ้านในย่านนี้นะครับมีกำแพงแล้วก็มี ร้านค้าร้านขายเหมือนกับ ในตัวจังหวัดในตัวอำเภอ
บ้านใน ในเมืองเลยนี่
ครับดูบ้านหลังนี้สวยมากครับ
ใหญ่เลย
อืม นี่มุมนี้ก็สวยนี่
ก็
อืม
ตำบล
ห้วยชัน ห้วยซัน โอ้ตรงนี้เป็นห้วยลำห้วยนะครับ
ห้วยชัน ความสวยแตกต่าง
ความสวยแต่ละพื้นที่ที่เราผ่านเนี่ยก็จะเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ ได้เห็นนะครับนี่บ้านสปูหกกิโลบ้านเต็ง นี่เราจะทะลุตรงไหนเดี๋ยวก็คอยดูกันนะครับ เราเข้าหลังอุทุมพรหรือเปล่าเนี่ยมาเส้นนี้ <laughs> ก็ไม่แน่ใจนะครับ
โอ้พื้นที่เลี้ยงวัว
พื้นที่เลี้ยงวัวนี่สินหมู่บ้าน
เลี้ยงวัว เยอะเลย
โอ้บ้านแค่นี้บ้านใหญ่นะ
อืมใหญ่ เจริญเลย
เจริญด้วยนะครับ นี่เป็นที่โล่งๆนะครับโอ้มองฟิลอีกทีเหมือนทุ่งกุลาเลยนี่ ไม่ค่อยมีต้นไม้ ถนนนี่เป็นแบบเรียบๆเลยนะครับแล้วก็ใช้ ขับได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าถ้าช่วงระหว่างหมู่บ้านก็เราก็ต้องลดความเร็วลงนะครับ บ้านโนนกลาง ข้างหน้า เมื่อกี้มันมีป้ายบอกให้เลี้ยวขวาตั้งแต่เราออกจากแยก แยกใหญ่มานะครับแยกวงแหวนมาแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเรามาเส้นอ้อมหรือเส้นตรงนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ไม่ได้ใช้ จี พี เอส ด้วยนะครับกะว่าลุยมาเลย นะครับ ชาวบ้านตัดตัดข้าวกันเลยนะครับ ข้าวกันอยู่ โอ้มีน้องมีเด็กคอยเซลฟี่ <laughs> ถ่ายรูปโอ้สุดยอดเลย บ้านหนองสเต็ง บ้านอลาง ถนนดีมากๆนะครับ ทำเพื่อใช้เข้าเมือง ระหว่างอำเภอจังหวัดนะครับ ดูป้ายเล็กๆข้างหน้านะครับว่า มันชื่อบ้านอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวซ้ายไปบ้านอลาง สองจุดสาม บ้านทุ่งสว่าง อุทุมพรพิสัย นะครับ มีบ้านโนนกลางนะครับ วัดสวยดีนะครับ นี่ก็ไม่มีแดดนะครับบ้านสาภู แสดงว่าผมเข้ามาหลังบ้าน มันต้องเลี้ยว เลี้ยวขวาเข้าทาง ทางที่เรามาเมื่อกี้แหละแต่ว่าเราบ้านอะไรบ้านขยูงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เราเข้าหลังอุทุมพรแล้วเนี่ยแสดงว่าเรามาผิดทางนะครับ ก็ไม่ผิดแต่ว่าเราเรามา เรามาเส้นหลักเราไม่ได้เลาะไปทางบ้านหนองลุงหรือว่าบ้านระยะทางไกลขึ้นในการเดินทางนะครับ จริงมันต้องตัดเข้าทางบ้าน บ้านหนองลุงอะ ทะลุถึงกันได้ เข้าทางทิศตะวันออกของอุทุมพรนะครับ นี่เราไม่เคยมานะครับ จะเลี้ยวไหนเพื่อนลงอะไรนี่
จะไปไหนจะจะตั้งจะไปอุทุมพรเหรอ
อุทุมพรเลย เออ นี่บ้านสะพูตำบลกำแพง โอ้ยเข้าทางบ้านสะพูเลย <laughs> จริงๆต้องเข้าทาง เอ่อ
หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้แล้วเลี้ยวขวา
ถูกแล้ว
ขับต่อไปอีกสามกิโลเมตร
ถนนอุทุมพรปางกู
อืม
ปางกูเหรอเนี่ย
ถูกอยู่เนาะ
อืม
อ่าเราเข้าถึงวัดสะพูเลยเมื่อกี้มันต้องเลี้ยวขวาก่อนนะครับต้องย้ำอีกทีหนึ่งเรามาทางอ้อมไปหน่อยนะครับ บ้านสะพูนี่เป็นหมู่บ้านที่เป็นหมู่บ้านที่ค้าขายนะครับ ในตัวอำเภออุทุมพรพิสัยมีแม่ค้าแม่ขายเยอะนะครับ ธุรกิจแม่ค้าค้าขาย สรุปว่า เรามาอ้อมนิดนึงนะครับเพราะว่าเส้นทางที่เราจะไปหาหมู่บ้านหาที่บ้านเราเนี่ยก็คือต้องตัดอีกเส้นหนึ่ง ว่าทำไมรถมันน้อย
ไม่ค่อยได้
<laughs> เออไม่ค่อยได้มานี่นะครับก็ก็มาถึงอยู่อุทุมพรพิสัยแต่ว่ามันจะเข้าเส้น
มา เนี่ย ป้าย
เส้นปางกู่ครับเส้นที่ไปปางกู่นะครับนี่บ้านหนองอีทุม
บาง มันคนละเส้น
อืมผมก็ไม่เคยมาจริงๆครับท่านผู้ชมต้องบอกไว้ก่อน หลงเป็นหลงไม่เป็นไรเราก็ได้บรรยากาศไปฝากท่านผู้ชมนะครับ เรียกว่าเดินทางโดยไม่มีจุดจุดหมายมีอยู่แต่ว่ายังไม่รู้ทาง <laughs> จุดหมายก็คืออำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ย้อนมาไกลพอสมควรนะครับ ถ้าเราตัดเข้าเส้น เส้นที่เราเห็นป้ายเลยมานั่นแหละครับคือจะใกล้กว่าตอนนี้เรามาทางตรงเลย
เป็นสิบโลเลย
อืมอ้อมเป็นสิบโลอ่ะ บ้านหนองสเต็ง
ผ่านทุกหมู่บ้านเลย
ผ่านทุกหมู่บ้านนะครับ อ่ะหากใครหมู่บ้านไหนอยู่ใกล้โซนไหนก็หากเป็น ระหว่างที่ผมเดินทางผ่านก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับทักทายกันนะครับ
เข้าอุทุมพร
เราถึงแยกถนนปางกู่แล้วนะครับ จี พี เอส ให้เลี้ยวให้เลี้ยวซ้ายนะครับแต่ผมเลี้ยวขวานะครับ
อืม
ถ้าคือซ้ายของเราคือไปปางกู่นะครับมีมีเส้นถนนต้นตาลนะครับแล้วก็มีวัด ศรีมงคล ในเส้นทางนี้นะครับแต่นี่คือเราจะเข้าเมืองแล้วนะครับเข้าอุทุมพรพิสัยเรามาเข้าฝั่งทางทิศ ทิศใต้ของอุทุมพรนะครับ เอาละครับเราเข้ามาทางทิศใต้ของอุทุมพรนะครับ เลียบหน้าสถานีมาก็เข้ามาหลังสถานีนะครับ ไม่เคยมานะครับในเส้นทางที่วิ่งมาเมื่อกี้ก็ พูดชื่อหมู่บ้านไม่ถูกต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราเดินทางมาในเส้นทางนี้เพื่อจะมารีวิว เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับนิคม on the road นะครับนี่คือสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยคงต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอกลับบ้านก่อนนะครับอ้อมมาไกล พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับการเดินทางสวัสดีครับ